สหรัฐทุ่มงบ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สั่งโมเดอร์นาผลิตวัคซีนโควิด หนึ่งร้อย ล้านโดส รัฐบาลสหรัฐลงนามกับบริษัทโมเดอร์นาอิงค์ บริษัทด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อสั่งจองวัคซีนต้านโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่จำนวน หนึ่งร้อย ล้านโดส รวมแล้วมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐได้ทำข้อตกลงสั่งจองวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวนหลายร้อยล้านโดส กับผู้ผลิตหลายรายด้วยกัน ภายใต้โครงการของรัฐบาลที่ชื่อว่า Operation Warp Speed ซึ่งตั้งเป้าผลิตวัคซีนที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ได้ถึง สามร้อย ล้านโดส ภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาวัคซีนของโมเดอร์นานั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับวัคซีน สอง โดสต่อ หนึ่ง คน ซึ่งวัคซีนของโมเดอร์นาเป็นหนึ่งในวัคซีนโควิด สิบเก้า เพียงไม่กี่ตัวที่เข้าสู่กระบวนการทดลองขั้นสุดท้าย ซึ่งทางบริษัทคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ ทั้งนี้แล้วรัฐบาลสหรัฐจะจ่ายเงินให้กับโมเดอร์นาเต็มจำนวน ก็ต่อเมื่อผู้ผลิตสามารถจัดส่งวัคซีนได้ตามกรอบเวลาที่ตกลงกันไว้ สหรัฐยังได้ทำการสั่งจองวัคซีนล่วงหน้าจากผู้ผลิตรายอื่นๆ ได้แก่ Johnson and Johnson AstraZeneca พี แอล ซี Pfizer Incorporated และ BioNTech เอส อี นอกจากนี้ยังมี Sanofi เอ เอส เอ GlaxoSmithKline พี แอล ซี ข้อตกลงเหล่านี้จะช่วยให้สหรัฐได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มากกว่า ห้าร้อย ล้านโดส หากว่าการทดสอบเป็นไปตามแผน และวัคซีนผ่านการรับรอง โดยข้อตกลงบางฉบับยังมีออปชั่นให้สหรัฐสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้อีกด้วย สหรัฐได้มอบทุนสนับสนุนการวิจัยวัคซีนของโมเดอร์นาเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อรวมกับค่าสั่งจองวัคซีน ก็จะกลายเป็นวงเงินสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรและแคนาดา ต่างก็มีการทำสัญญาลักษณะเดียวกันนี้กับผู้ผลิตยาหลายราย ในขณะที่เมื่อวานนี้ทางฝั่งของรัสเซียได้เปิดตัววัคซีนโควิด สิบเก้า รายแรกของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตั้งชื่อว่าวัคซีนสปุตนิกวี ซึ่งปูตินออกมาประกาศด้วยตนเอง และยืนยันความปลอดภัยของวัคซีนท่ามกลางความกังขาจากทั่วโลกด้วยลูกสาวของเขาเองสำหรับตัวเลขล่าสุดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐยังคงอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปด ราย ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย จากผู้ติดเชื้อทั่วโลก ยี่สิบล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสอง ราย และเสียชีวิต เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย